สวัสดีครับ พบกับเราช่องสีดอโพเงินครับผม วันนี้บรรยากาศตอนค่ำนะครับผมที่บ้านควนเนกเองครับผม เราก็ได้เอาน้องโพเงินมา ผูกครับผมที่ บ้านของควนเนกเองครับผมอยู่ติดบ้านเลยนะครับผม เพราะว่าตอนกลางคืนนี่ยุง เยอะครับผมเราต้องมาผูกอยู่ติดบ้านครับผม เพราะว่าต้องดังไฟก่อไฟให้น้องครับผม เขาค่อย นอนหลับดีครับผม สงสัยวันนี้นะครับผมฝนคงจะตกนะครับ มืดมาอย่างแรงเลยนะครับนี่ โอ้ ดูน้องโพเงินกินอะไรครับนี่ กินอะไรครับผม โอ้กินอ้อยนะครับผม ค่ำๆนะครับ บรรยากาศตอนค่ำวันนี้นะครับผม ดู กินอ้อยที่ควรเนกปลูกไว้นะครับนี่ ก็ได้ตัดหมดแล้วครับวันนี้ เพราะว่า จะได้ปลูกใหม่ครับผมเริ่ม ฤดูกาลปลูกใหม่ครับผม เพราะว่ามันไม่สวยครับผมตัดให้กินหมดแล้ว ดู น้องโพเงิน วันนี้กินอ้อย กินให้อิ่มมากๆเลยนะครับ ตรงที่น้องยืนนี่ก็จะเป็นดินทรายนะครับเพราะว่า ควรได้เอาดินทรายมาลงไว้ โอ้ ดูครับผม โอ้ ดูบรรยากาศตอนค่ำนะครับ วันนี้ครับผม ดูหางน้องโพเงินสะบัดไปมาครับผมไล่ยุงก็ไล่แมงครับผม เพราะ ตอนค่ำๆนี้แมงจะเยอะครับผม ดูครับผม นี่ก็จะเป็นกองไม้ที่เราจะต้อง จุดไฟให้น้องครับผม จุดแล้วน้องก็ ยุงไม่กัดครับผมนอนดีด้วยนะครับผมถ้าเราจุดไฟให้น้อง นี่ก็เป็นท่อนไม้ใหญ่นะครับผมจะอยู่ได้ตลอดคืนเลยนะครับนี่ โอ้โห ท่อนไม้ใหญ่นะครับผมจะอยู่ได้ตลอดคืนเลย